ซันสตาร์ได้แต้ม
ไอเสิร์ฟแรงดีลูกเสียลูกแค่นั้นเสิร์ฟแรง
15-11
เสิร์ฟแรงดีลูกเสียลูก
ครับ ไทยโกเบได้แต้ม
เสียลูกหนึ่งแล้วอ่ะ เสิร์ฟแรงดีลูกเสียลูกไม่ต้องกลัว มั่นใจ
12-15ออกครับ ซันสตาร์ได้แต้ม
เอาดังเอา ไม่ได้ เสิร์ฟแรงดีลูกเสียลูกเมื่อกี้ได้ลูกแล้ว
16-12 ไทยโกเบได้แต้ม
แล้วแรงรอด้วย
13-16
รอด้วยรอด้วย
ครับ ซันสตาร์ได้แต้ม17-13
เสิร์ฟแรงดีลูกเสียลูกไม่ต้องกลัว
ครับ ซันสตาร์ได้แต้ม 18-13 ออกครับ
ลูกเสียลูกดีลูกเสียลูก
ไทยโกเบได้แต้ม
ของเราดีทุกลูกได้ไหม ดีทุกลูกอ่ะ
14-18
เอา
ดีครับ ไทยโกเบได้แต้ม
ขอหมุนตัวเดียวขอหมุนตัวเดียว แตกได้หมุนแตกได้ หมุนทำได้หมุนทำได้ ได้บ่อยด้วย
15-18
หมุนทำได้บ่อยๆ
ซันสตาร์ได้แต้ม
ไปดีลูกเสียลูกแต่เสียตลอดว่ะ แบบแรงดีลูกเสียลูกแต่เสียตลอด
19-15 ดีครับซันสตาร์ได้แต้ม
มาลูกดีแล้วว่ะ
คะแนนเดียวนะครับ20-15 นะครับ เซตที่2ซันสตาร์ชนะไป 21-15 ครับผลการแข่งขันนะครับ ซันสตาร์ชนะไทยโกเบไป2-0 เซต นะครับซันสตาร์ได้เป็นที่1นะครับไทยโกเบเป็นที่2นะครับ นักกีฬาครับนักกีฬาครับ นักกีฬาทั้งสองทีมครับ เข้าแถวก่อนนะครับนักกีฬาเข้าแถวก่อนนะครับ
นักกีฬาทั้งสองทีมสัมผัสมือกันครับกองเชียร์ ครับขอนักกีฬาสัมผัสมือก่อนครับ
กองเชียร์ออกไปก่อนนะครับกองเชียร์ออกไปก่อนนะครับ กองเชียร์ครับออกไปก่อนนะครับ
นักกีฬาสัมผัสมือก่อนครับนักกีฬาสัมผัสมือก่อนครับ นะครับ
และขอนักกีฬาทั้ง3ทีมนะครับ ซันสตาร์ ไทยโกเบ แล้วก็ นะครับไบโอแลบนะครับจะเข้าแถวรับรางวัลด้วยนะครับรับรางวัลด้วยนะครับ
มาหมดเลยหมดเลย
ครับไบโอแลบอยู่ไหนครับไบโอแลบครับ ทีมไบโอแลบนักกีฬาไบโอแลบนะครับนักกีฬาไทยโกเบด้วยครับ
นักกีฬานะครับ ทั้ง3ทีมนะครับรอรับรางวัลก่อนนะครับรอรับ
นะครับรับรางวัลก่อนนะครับเข้าแถวรับรางวัลด้วยนะครับ
ถ้วยรางวัล
เดี๋ยวอย่าเพิ่งนะเดี๋ยวถ่ายรูปก่อน
นักกีฬาทั้ง3 ทีมนะครับ